หมอลำอนิสาเสียงใส ออกมาเคลื่อนไหว หลังเกิดประเด็นถูกตั้งคำถาม ลงจากรถแห่สาวน้อยแล้วจริงไหม ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นคลิปความเคลื่อนไหวของทางน้องอนิสาเนาะครับผมเนาะเสียงใสหรือที่แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาน่าจะรู้จักในนามเนาะครับผมแลมโบ้หลังเกิดประเด็นจาก FC แฟนคลับเนาะพี่น้องหลายผู้หลายคนสงสัยว่าน้องอนิสายังอยู่กับสาวน้อยบ่ยังอยู่กับรถแห่สาวน้อยบ่เปิดตัวรถแห่12ล้อคือบ่เห็นน้องอนิสาแล้วก็คือบ่เห็นความเคลื่อนไหวกับวงสาวน้อยของทางอนิสาเลยหรือลงแล้วอีหลีบ่ยิ่งเนาะครับผมเนาะทางบอสโจได้เปิดนักร้องสาวรถแห่คนใหม่เนาะครับผมเนาะนั่นคือน้องจีจี้นะครับผมเนาะที่มีการเปิดตัวไปแล้วบนรถแห่12ล้อแล้วก็เมื่อคืนเนาะครับผมเนาะมีการเปิดตัวบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งเฮ็ดให้หลายคนสงสัยเนาะครับผมเนาะสรุปแล้วมันเป็นยังไงอนิสาลงแล้วจริงไหมเนาะครับผมล่าสุดเนาะพี่น้องทางน้องอนิสาได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook เนาะครับผมเนาะหมอลำอนิสาน้อยเสียงใสเคลียร์ประเด็นเรื่องนี้พี่น้องว่าถึงเวลาที่จะออกมาแจ้งและตอบคำถาม FC ที่ทักมาถามแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูในนามนางเอกรถแห่หมอลำเต้ยเสดิร์ดหน่วยที่1รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง สัญญา 5 ปี เนื่องจากมีกระแสเปิดตัวศิลปินใหม่คนล่าสุดที่มาแทนหนู เลยมีข้อสงสัยและมีคนคิดไปต่างๆนานาว่าหนูหายไปไหนหรือลงแล้ว ที่จริงหนูได้แจ้งทางนะครับผมเนาะนั่นคือซอนุชและกระทั่งบอสโจ ไปแล้วว่าขอพักรักษาตัวสักระยะทางผู้ใหญ่ก็รับรู้และโอเคและแจ้งเฉพาะกลุ่มบ้านฮักอนิสาเท่านั้นไม่ได้บอกใครและไม่อยากให้ใครเป็นห่วง ตอนแรกที่เงียบและไม่ออกมาพูดเพราะไม่อยากเป็นประเด็น คิดว่าเราก็ไม่ได้เป็นศิลปินที่โด่งดังอะไรขนาดนั้น แต่พอนานไปได้เริ่มมีคนถามเยอะทั้งในทางที่ผิดและใส่ร้าย แปลความหมายต่างๆ หลายคนที่รักเราเขา คาใจ เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดความจริง ว่าไม่ได้ลงหรือลาออกแต่อย่างใดนะครับผม อันนี้ย้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้องบอกว่าไม่ได้ลงหรือลาออกแต่อย่างใด เพราะมีสัญญา ส่วนที่ว่าบางคนบอกแล้วทำไมไปวงตัวเองปกติ และออกไปทำวงเต็มตัวแล้วเหรอ ในช่วงเทศกาลที่ต้องรับผิดชอบงานให้จบ หนูได้ไปงานจริง และด้วยร่างกายและเซฟตัวเอง จึงมีนักร้องเสริมในวงไปช่วย เพราะบางงานรับไว้นานไม่สามารถยกเลิกได้ ส่วนงานรถแห่ที่ขอพัก คือมีนักร้องสี่คน และในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมางานเยอะ หนูเลยรีบแจ้งพักก่อนหน้านั้น เพราะกลัวไม่ไหว และเสียงานรถแห่ ด้วยรักและเคารพต่อองค์กร ยังยืนยันไม่ได้ออกและฉีกสัญญาแต่อย่างใด และไม่ได้ทำผิดสัญญาแต่อย่างใด หลังจากนี้หนูของดรับงาน และขอพักรักษาตัวจนกว่าจะหายดี ถึงจะได้ไปรถแห่ต่อจนครบสัญญา กลับไปครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์และมันม่วนคักกว่าเก่าแน่นอนจ้า จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ อนิสา เต้ย สะเดิดนะครับผมเนาะ อันนี้คือทางน้องอนิสาได้ออกมาโพสต์นะครับผมเนาะ ผ่านเฟซบุ๊กของน้องเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นโพสต์นะครับพี่น้องที่เคลียร์ทุกประเด็นนะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องลงจากรถแห่ ลงจากสาวน้อยแล้วเหรอ น้องก็ตอบชัดเนาะครับผมเนาะ บ่ได้ลง เพียงแต่ลาเนาะครับผมเนาะ เพื่อพักรักษาตัว ซึ่งแจ้งไปทางผู้ใหญ่แล้ว แจ้งไปทางซ้อนุช ทางบอสโจเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็โอเคเป็นที่เรียบร้อย ส่วนที่เนาะครับผมเนาะ ไปขึ้นทำการแสดงวงของตัวเอง อันนี้ถ้าผู้ใดได้ติดตามเนาะครับผมเนาะ จะฮู้ว่าทางน้องอนิสาเองทำวงเนาะครับผมเนาะ เป็นคล้ายๆ วงหมอลำซิ่งพี่น้อง เพื่อรับงานนะครับผม ชื่อวงหมอลำอ้อแตกเต้ยสะเดิดเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นวงของน้องที่น้องเฮ็ดขึ้นมา ทำไมในช่วงที่บอกว่าป่วย ในช่วงที่บอกว่าลางาน ทำไมถึงไปแสดงได้นะครับผมเนาะ น้องก็ได้ออกมาอธิบายว่าเซฟตัวเองที่สุดเนาะครับผมเนาะ ด้วยสุขภาพร่างกาย น้องจึงมีนักร้องไปเสริมเนาะครับผมเนาะ เพื่อที่จะได้เซฟร่างกายเจ้าของมากที่สุด เพราะงานแต่ละงานรับไว้ล่วงหน้านานแล้ว บ่สามารถยกเลิก บ่สามารถเลื่อนได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปแสดงเนาะครับผมเนาะ ตามสัญญาที่ว่าจ้างกันไว้แต่โดนแล้ว อันนี้ก็เข้าใจได้เนาะครับผมเนาะ ตรงนี้ น้องก็บอกว่าจะอยู่ให้ครบสัญญา 5 ปีอย่างแน่นอนที่ได้ทำสัญญากับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ ในการไปรักษาตัวครั้งนี้ กลับมาครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม น้องได้ลาก่อนช่วงปีใหม่ อันนี้ทางน้องบอกได้ลาก่อนช่วงปีใหม่ เพราะตอนนั้นมีนักร้องบนรถแห่สี่คนเนาะครับผมเนาะ น้องคิดว่าน่าจะไปได้ ถ้า ณ ขณะนั้นบ่มีน้อง น้องก็เลยตัดสินใจลาไว้ก่อน เพื่อจะได้มีคนมาทดแทนในตรงนั้นได้ และบ่อยากเฮ็ดให้รถแห่ของทางวงนะครับผมเนาะ เสียการเสียงาน ถ้าน้องไปแล้วไม่เต็มที่กับงานนะครับผม อันนี้คือคำอธิบายของน้อง พี่น้องล่ะ ฟังน้องได้ออกมาอธิบายแล้ว มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแน่เนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้อง ส่วนตัวบ่าวอีสานนะพี่น้องยังให้กำลังใจเหมือนเดิม เฮาเคยเห็นโชว์เนาะครับผมเนาะ เคยเห็นการแสดงของน้อง บ่ว่าจะเป็นบนรถแห่ แล้วก็บนเวทีนะครับผมเนาะ ถือว่าน้องเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มากความสามารถและเต็มที่กับงานพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้นเนาะพี่น้อง การเอนเตอร์เทนบนเวที น้องสอบผ่านทั้งหมด ถือว่าเป็นมืออาชีพเลยก็ได้เนาะครับผมเนาะ หลายคนก็ให้ฉายาน้องว่าแรมโบ้เนาะพี่น้อง เพราะร้องเพลงดุดันท่าเต้นเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ด้วยบุคลิกของน้องเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็เลยให้ฉายานี้ แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาก็เอิ้นกันจนติดปากเนาะครับผมเนาะ สำหรับฉายาของน้องอนิสา พี่น้องล่ะ ฟังคลิปนี้แล้วเนาะครับผมเนาะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ บ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผม ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน บ่าวอีสานเป็นกำลังใจให้ทางน้องนะครับผมเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกาย ขอให้หายไวๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม